สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมาคั้นน้ำผักเคลนะครับ หรือเรียกว่าผักคะน้าตะวันตกนะครับ จากเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากระบบเกลียวคู่รอบต่ำนะฮะ ยี่ห้อ Angel Juicer รุ่นโมเดล เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก่อนที่เราจะมาคั้นน้ำผักเคลหรือว่าคะน้าตะวันตกเนี่ย เรามารู้จักสรรพคุณของผักเคลกันสักนิดหนึ่งนะครับ ผักเคลเป็นผักตระกูลเดียวกับผักคะน้า หรือเรียกอีกอย่างว่าคะน้าใบหยิกนะครับ และเป็นผักที่ได้ชื่อว่าเป็น Queen of Green เลยนะครับ เพราะในผักเคลนั้นมีคุณค่าทางอาหารสูงมาก เมื่อเทียบกับผักชนิดอื่นๆเลยนะครับ สารอาหารที่สำคัญในผักเคลที่พบมาก ได้แก่วิตามิน เค วิตามิน A วิตามิน C แมงกานีส ทองแดง และพบมากรองลงมาคือวิตามิน บี หก ไฟเบอร์ แคลเซียม โพแทสเซียม วิตามิน E และวิตามิน บี สอง เลยนะครับ ประโยชน์ของผักเคล มีด้วยกัน สี่ อย่างที่สำคัญสำคัญนะครับ หนึ่ง มีวิตามิน เค สูง ช่วยในการบรรเทาอาการเลือดออกภายในนะครับ ช่วยบรรเทาอาการประจำเดือนมามากกว่าปกติสำหรับสตรี และยังช่วยในการป้องกันโรคกระดูกเปราะได้อีกด้วยนะครับ สอง วิตามิน A และ C และสารอาหารอื่นๆ ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ให้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะครับ ช่วยในการป้องกันและยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยนะครับ สาม มีไฟเบอร์และโอเมก้าสามสูง แต่ให้แคลอรี่ต่ำ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะครับ สี่ นอกจากวิตามิน เค ยังมีส่วนช่วยให้เลือดแดงแข็งตัวได้ดีนะครับ ช่วยบำรุงกระดูก ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุน ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก และมีส่วนช่วยในการดูดซึมแคลเซียม ให้เข้ากระดูกได้อีกด้วยนะครับ อืม ประโยชน์เยอะจริงๆนะครับ ก่อนที่เราจะมาคั้นน้ำผักเคล เรามาประกอบเครื่อง Angel Juicer กันสักนิดหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ประกอบง่ายมากนะครับ เริ่มต้นจากเกลียวนะครับ เกลียวสองอันนะครับ ใส่เข้าไป ห้องคั้นนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ แล้วก็ฝาปิดนะครับ อันนี้เหยือกสำหรับรองน้ำนะครับ อันนี้เหยือกรองกากนะครับ คราวนี้เราก็เตรียมคั้นน้ำผักเคลกันได้นะครับ เอ่อสำหรับผักเคลในครั้งนี้ผมเตรียมไว้ในปริมาณ สองร้อย กรัมนะครับ แต่ให้รสชาติดีขึ้น ผมเตรียมแอปเปิลเขียวไว้ สี่ร้อย กรัมนะครับ นอกจากนั้นผมยังเตรียมสับปะรดไว้อีก หนึ่งร้อย กรัมนะครับ แล้วก็มีส่วนประกอบของมะนาวเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้รสชาติดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มคั้นน้ำผักเคลกันครับ ตอนแรกเนี่ยผมจะใส่ สับปะรดลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าสับปะรดเนี่ยจะ เนื้อนิ่มนะครับ เนื้อนิ่มแล้วก็เส้นใยก็ไม่สูงมากนัก เราใส่สับปะรดแล้วเราก็ใส่ผักเคลตามไปได้เลยนะครับ ผักเคลถือว่ามีเส้นใยนะครับ แต่ไม่สูงมากนะครับสำหรับเครื่อง Angel Juicer เนี่ยก็จะทำ คั้นผักที่มีเส้นใยสูงเนื้อแข็ง ได้ดีนะครับ ตามไปด้วยสับปะรดนะครับ สับปะรด ใส่สับปะรดครับ แล้วก็ผักเคลนะครับ น้ำผักเคล ออกมาเยอะมากเลยนะครับ สำหรับแอปเปิลเนี่ยเราจะใช้แอปเปิลเขียวนะครับ เพราะว่าแอปเปิลเขียวเนี่ยจะรสชาติไม่หวานน้ำตาลน้อยนะครับ แอปเปิลเขียวมีวิตามินซีสูงนะครับ นี่เคล็ดลับเลยนะครับ มะนาวครับ เดี๋ยวทำให้รสชาติดีขึ้นแน่นอน เราก็จะใส่สลับสลับกันไปนะครับ ใส่แอปเปิลเขียวไปนะครับ เดี๋ยวก็ตามด้วยผักเคลไปเรื่อยๆนะครับ โอ้เห็นไหมฮะ น้ำแอปเปิลผักเคลผสมกันนะครับ น้ำออกมาเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็กากนี่ก็ แห้งมากเลยนะครับ ส่วนผักเคลเนี่ยเดี๋ยวผมจะผมจะเหลือไว้ตอนท้ายนะครับ เพราะว่า เราจะใช้ผักเคลเนี่ย ในการ ดันกากที่อยู่ข้างหน้าออกไปให้หมดนะครับ ใส่ผักเคลลงไป ชิ้นสุดท้ายนะครับ สังเกตว่าจะมีฟองนะครับ ฟองอันนี้เกิดจาก ในเนื้อของแอปเปิลนะครับ เขาจะมีโพรงอากาศ เพราะฉะนั้นเวลาโดนคั้นเนี่ยก็จะมีฟองออกมานะครับ กากนี่โอ้โหแห้งมากเลยนะ นี่ครับ หลังจากที่เราใส่ผักเคลชิ้นสุดท้ายเราก็เปิดเครื่องไปอีกประมาณสักสองนาทีนะครับ ให้กากเขาลำเลียงออกไปเกือบหมดนะครับ โอเคพอเราเห็นว่า กากเริ่มไม่ออกแล้วนะครับ เราก็ปิดเครื่องได้นะครับ คราวนี้เรามาดูปริมาณน้ำที่ได้กันนะครับ อันนี้ก็ผักเคล สองร้อยกรัมนะครับ แอปเปิลเขียว สี่ร้อยกรัม แล้วก็สับปะรด หนึ่งร้อยกรัมนะครับ เรามาดูว่าน้ำผลไม้ผักเคลได้เท่าไหร่ครับ ได้ทั้งหมด ห้าร้อย เก้าสิบสี่ กรัมนะครับ อันนี้คือน้ำเคล สกัดสดๆเลยนะครับ โอ้โห สี เขียวเข้มมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมสักนิดนะครับ อืม รสชาติดีครับ ต่ออีกนิดนะครับ อืม อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวัน ดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ